268 บาท 260 บาทครับ โอเคอยู่เนาะ โอเค มาเป็นถุงถุงละ50แม่มีเปรี้ยวขมไปปรุงเองไปจิ้มน้ำจิ้มสั่งได้เลย
154
โอ้ย มันจัดกระเด็นกระดอนเลย ไปเลือกไปคีบได้เลยนะจ๊ะในวัวไปเปื่อยเลย
ไปแล้วนะคะ
โอเคครับผมแป๊บหนึ่งนะ เอาน้ำต้มยังไงดี
เอาธรรมดาเนี่ย
โอเคน้ำธรรมดา2ถุงเนาะ
เอาถุงนึง
โอเค เลือกได้เลยนะมีเปรี้ยวขมไปปรุงเอง
เอาน้ำ
แวะเลือกแวะคีบได้เลยนะจ๊ะในวัวไปเปื่อยเลย
เลือกได้ทำได้จ้าเลือกดูก่อนได้นะคะไปเปื่อยเลยจ้า เอามาเลือกดูก่อนได้นะคะ
เลือกพระเจาะจงได้เลยจ้ะบริการผัดฟรีปรุงฟรีมีน้ำจิ้มเลยเลือกได้เลยนะ ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าเธอยิ้มให้ฉันหน่อยเถอะ
ระวังนะลูกร้อนนะคะ
ระวังนะ ต้มไหมจ้าต้มได้วัวจับไปเปื่อยใหม่ๆเลย โอนเรียบร้อยขอบคุณนะครับ ต้มไหมจ้าต้มได้วัวพี่ไปเปื่อยใหม่ๆเลย ตบทางร้านโดนลุมโดนลุม เรียง ระวังนะหนู